สวัสดีครับผม ผมรถ Thailand Pool Table นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาแนะนำ Pool Hall Double Kiss ที่พัทยานะครับผม สถานที่ตั้งอยู่ที่ถนนสายสามนะครับของพัทยา ถือว่าเป็นพูลฮอลล์ที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาณตอนนี้นะฮะ และก็โต๊ะมีให้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โต๊ะนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโต๊ะคาร่มนะครับ มี หนึ่ง ตัวนะครับ Chinese Pool หนึ่ง ตัว โต๊ะสนุกเกอร์ สอง ตัวนะฮะ โต๊ะมาตรฐานยี่ห้อ Great Billiard มีทั้งหมด สี่ ตัว มี Diamond ด้วยทุกคน แล้วก็มีโต๊ะ Rasson ฝั่งนี้นะครับ นี่คือพูลฮอลล์ของ Double Kiss ครับผม โซนด้านนี้ก็มีทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ บรรยากาศกว้างขวางมากๆครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย มาดูด้านนี้เลยครับที่เป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ฝั่งนี้นะครับ เป็นโต๊ะ Predator นะครับ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่เรียกว่าใช้แข่ง World Tournament ได้เลย เป็นโต๊ะรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Predator จากฝั่งอเมริกานะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ดีไซน์ค่อนข้างที่จะโมเดิร์น โต๊ะเนี่ยเป็นไซส์ เก้า ฟุตทั้งหมดเลยนะครับ โต๊ะ Predator นะครับ ทุกตัวใช้ผ้าอาคาเดียนะครับผมสำหรับลูกพูลที่ใช้บนโต๊ะ Predator ทุกตัวนะครับ เป็น Aramith Tournament ที วี Set นะครับ ส่วนของค่าเกมนะครับ ชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอยู่ที่ช่วงเวลานะสำหรับ Predator ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทเริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่ช่วงเวลาเช่นเดียวกัน อันนี้สอบถามได้ที่ร้านณตอนนั้นครับผม ในส่วนของเครื่องดื่มนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท เบียร์สดนะครับผม ส่วนค็อกเทลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มาสั่งกินได้เลยครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมพาทุกคนมาชมพูลฮอลล์นะครับสำหรับท่านที่ชอบเล่นพูลนะครับผม Double Kiss นะฮะแวะเข้ามาลองเล่นกันได้นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปชมพูลฮอลล์ที่ไหนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ